วุ้นกะทิมะม่วงหวานฉ่ำชื่นใจวัตถุดิบแค่ 5 อย่างค่ะ อยากให้คุณพระอาทิตย์เห็นใจช่วงนี้ร้อนร้อนมาทำวุ้นกะทิมะม่วงหวานฉ่ำชื่นใจไว้ดับร้อนกันค่ะ มาเริ่มด้วยแช่ผงวุ้นไว้ในน้ำ 15 นาที ใช้มะม่วงสุกงอมพันธุ์อะไรก็ได้ตามชอบนะคะ เอามาปั่นให้เนื้อเนียนละเอียด พอปั่นจนละเอียดดีแล้วก็ตั้งเตาใส่น้ำเปล่าลงไปตามด้วยผงวุ้นที่เราแช่เอาไว้ ตามด้วยเนื้อมะม่วงที่ปั่นไว้แล้วลงไป น้ำตาลทราย เกลือป่นเล็กน้อย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
ต้มให้วุ้นสุกประมาณ 15 นาทีค่ะ
แล้วก็บีบมะนาวลงไปเพิ่มนะคะ มะนาวจะช่วยทำให้วุ้นมะม่วงไม่ดำนะคะ
เอาส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่พิมพ์ค่ะ เว้นที่ไว้นิดนึงนะไว้ใส่กะทิ วุ้นกะทิก็ทำเหมือนเดิมเลย ใส่กะทิแล้วก็แช่ผงวุ้นไว้ 15 นาทีก่อนเอาไปต้ม พอต้มก็ใส่เกลือใส่น้ำตาล แล้วก็เอาใบเตยลงไปต้มด้วยนะ จะได้กลิ่นหอมๆ หยอดใส่พิมพ์แช่ตู้เย็น 20 นาที แล้วก็แกะออกมาจากพิมพ์เสร็จแล้วทุกคนวุ้นกะทิมะม่วงหวานฉ่ำชื่นใจมากๆไปลองทำดูนะ